เฮ้ย
อะไรเดี๋ยวเรามาเดิน
เต่ายักษ์ ต้นไม้ บ้านโม่ โอ้โอ้
เฮ้ย
นี่คืออะไรเดี๋ยวเรามาเดิน
มีเต่ายักษ์
เรามาดูนะ
ดอกไม้
นี่ฮิปโปโปเตมัส
เมื่อกี้พี่ติ๊กเจอนกสีชมพูอ่ะ
ว้า ว คุณพ่ออย่าซิ่งนะ
เราต้องมารถรางลูกเพราะว่าเรามารถกอล์ฟวันนี้เราไม่ได้ดูนะเราก็ดูตรงนี้เป็น
สุนัขจิ้งจอกหูค้างคาวกันนะครับนี่คุณแม่จะซูมให้ดูมันทำอะไรอยู่เนี่ย ทำอะไรอยู่เปล่าหลับหรือเปล่า
ไม่ใช่มัน กินข้าวอยู่
สุนัขจิ้งจอกหูค้างคาวเนี่ยลุกมาละ มันเหมือนจริงนะหูมันยาวจริงนะน่ะ หูมันยาวมากเลยนั่นเอาขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยครับ ขึ้นรถเดี๋ยวเราจะไปสถานีกันต่อไปแล้ว เราจะไปกันที่ไหนกันต่อเนี่ย
เสือสิงโตเอาไหม
แต่คุณจะไปที่ไหนนะครับ
อยากเอาอุงโตอ่ะ
สิงโตสิงโตอยู่ตรงไหนนะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงสิงโตเสือนี่ไงที่เราไปดูวันนั้นน่ะ
สิงโตอยู่ตรงไหนนะ สิงโต
ให้หมด
อยู่ตรงไหนนะสิงโตนี่ อันไงนั่นไงนั่นไงนั่นไง นี่ไงนี่ไงอยู่ทางนี้ครับอยู่ทางนี้ครับ นี่ตรงนี้อยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้มาใกล้ๆตรงนี้เลยนี่อยู่ตรงนี้เห็นไหม นี่ตัวเมียนะดูสิ ดูเท้ามันสิโอ้โหอย่างใหญ่เลยอ่ะ
น้องไก่ครับเราเจอแล้ว
โอ้โห
สิงโต
ตัวนี้ดูแบบมาใกล้เลย
ไอติมครับ
ไอติมสีอะไร สีอะไรครับ
สีส้มครับ
Orange กินก็กินนะเราจะไปสถานีกันต่อไปแล้วเสาโดนน้ำพ่นเนี่ย นั่นเห็นไหม นี่ไดโนเสาร์ร้อนนะ
ไดโนเสาร์ร้อน
ไดโนเสาร์โดนพ่นน้ำใส่เลย โอ้โห มีกับลูกมันด้วย นี่ไปแต่คุณครับ ขึ้นไปเลย
เลยเพราะว่าเราอยากไปดูไงจะดูสัตว์อะไรที่
ปึ๊บ โอ้โหมีน้ำตกด้วย ไหนก่อนนะเดี๋ยวคุณแม่หาก่อนนะคุณแม่หาก่อนนะอยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ คุณแม่จะเจอก่อนแรกเปล่า ปึ๊บมาแล้วไปมาแล้ว หรือว่ามันอยู่ในกรงอ่ะพี่ตุล นั่นไงนั่นไงนั่งอยู่ใต้ต้นนั่นไง อุ้ยทำไมหน้ามันเป็นอย่างนั้นน่ะ อุ้ยคุณแม่ไม่เคยเห็น
แบบ
อันนี้คืออะไรครับพี่ตินครับคืออะไรครับตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรครับกวางกวางอยู่ไหนกวางอยู่ไหนดูสิ
ไอ้ตัวเล็กไง
อู้กวางอยู่นู่น
ตัวเล็ก
นี่กวางแล้วก็มีวัว
นะครับตัวเล็กอะตัวเล็กตัวเล็ก วิ่งไปละมันวิ่ง
มีวัวนะ
ไม่ใช่ไปหาแม่
มีวัวกวางเยอะ นี่ไงนี่ไง ซ้ายซ้ายซ้ายขวาหรือซ้าย ขวาหรือซ้ายขวาหรือซ้ายครับ
นี่
ไปเอาไปเอาไป
เราจะหลงทางแน่ๆด้วยนะ
ค่อยๆเดินนะลูกค่อยๆเดินอย่าวิ่งนะครับอย่าวิ่งนะลูกนะ
ฮะ
ตินค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินนะวิ่งไม่ได้นะอันตรายนะครับเดี๋ยวตกลงไปปุ๊บไปอยู่ในดงของสัตว์เลย
โอ้แม่ มันเป็นหลุมอะไรอ่ะ
ไหน อ๋อหลุมน้ำไงเวลาแบบ เวลาตรงนั้นใช่ไหมเวลาสัตว์อย่างเงี้ยมันหิวน้ำมันก็จะลงไปกินโอ
ทำไมกวาง
้ กวางมันเป็นยังไงกวางมันเป็นยังไง
หูอันนั้นทำไมกวางมันเห็นต้นไม้เร็ว
โอ้ เขากวางเหมือนต้นไม้เลย
แต่ตัวเล็กมันออกมาได้ดี
นี่ มันมองเราด้วยนะ
ทำไมตัวเล็ก
สวัสดีครับ นี่เจ้ากวางนี่เจ้ากวางเห็นไหมกวางตัวผู้จะมีเขา กวางตัวเมียจะไม่มีเขาเห็นไหมครับ
ตัวเมียมันตัวเมียเนี่ยเหรอ
ใช่กวางตัวผู้จะมีเขาเขากวางตัวผู้จะเป็นแบบนั้นเลยนี่นี่โอ้เหมือนต้นไม้เลยเหมือนกิ่งไม้เลยใช่ไหมครับ นี่อันนี้ก็ตัวผู้นะตัวผู้อีกสองตัวนะ นี่
มี3ตัว
รวมกันสามตัวแล้ววูทำไมกวาง
4
แล้วกวางตัว
1 2 3
เอ้า
1
แล้วกวางตัวนู้นทำไมมันเป็นสีขาวอยู่ตรงนู้นเนี่ย นู่นตรงนู้นเลยอ่ะมันมีคุณแม่เห็นนะมันมีสีขาวนู่นอู้ ไปทางไหนอีกแล้วเอา bye bye เจ้ากวางก่อน bye bye ไป
กู
ค่อยๆเดินนะครับ เวลาเดินอย่าวิ่งนะครับค่อยๆเดินไป อันนี้เป็นควาย ควายนะแต่มันไม่ได้สีดำแบบดำเหมือน พี่ตีนครับมีควายนะอันนี้คือเรียกว่า buffalo ใช่ควาย ข้างนอกเป็นวัว
ทำไมตรงนี้มันมีรูน้ำอ่ะ
เป็นรูน้ำแต่ว่าไม่มีน้ำเลย
แต่มันเป็นรูน้ำวนเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เป็นน้ำวนเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะแดงนี่เป็นจระเข้เดือดร้อนเหรอครับอ้าวแล้วจระเข้สีเขียวล่ะมาดูสิ
ครับ จระเข้สีเขียวอยู่นู่น
แล้วสีเหลืองล่ะครับ
สีเหลืองอันนี้สีส้ม
อ่ะนี่สีเหลืองลูก yellow อ่ะ นี่ ไปเดินขึ้นเขาไป อันนี้อะไรเนี่ย คางห้าสีข้างห้าสี
เต่าเลย
ข้าง
เต่าอ่ะ
คือข้างเหมือนลิง เจี๊ยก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 อยู่ไหน เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของลิง ไม่มีอันนี้นกเงือกเล็ก นี่
เล็ก
นกเงือกมันกุ๊ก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  อันนี้ นกเงือกหัวแรดนี่เห็นไหมหัวมันจะเป็นสีส้มด้วย
แล้วอันนี้อะไร
อันนี้เป็น นกการัง นกการัง
นี่มีแล้วดูอีกนั่น
มันสู้กันเปล่ามันเล่นกันโอ้ยมันแอบกินอะไรเนี่ย กินข้าวหรือเปล่า กินข้าวหรือเปล่า
ไม่ได้แอบกิน
ฮะ
ข้าวไง
กินข้าวเหรอครับมันทำหัวผุดผุดโผโผ
พี่ตีเอาเหมือนเต่าด้วยเหรอ
เต่าเอ๋ยเต่า
พี่ตีเอาหัวโผล่เข้าไปในนั้นพี่เอาเข้าในเอื้อเลยเลย
<laughs>
ต้องใส่ชุดนอนกัน
เต่าเอ๋ยเต่านี่ไง เต่าเอ๋ยเต่า
ไม่เป็นยังไม่อะไรเลยอ่ะ
เต่ามันมีสี่ขา เต่ามีกี่ตัวนับดูสิลูก เต่ามีกี่ตัวครับ มีกี่ตัวครับ
สามตัวครับ
แล้วมีไหนอีกตัวหนึ่งคุณแม่นับได้สี่นะ มีไหนอีกตัวครับ
หนึ่งสองสาม
นู่นนู่นนู่น
แล้วไปตรงนั้น
แวบตรงนี้อีกตัวหนึ่ง
หนึ่ง แค่นี้
สี่ตัว อ้าวจระเข้ ใครเห็นจระเข้บ้างอู้อู้อู้ นี่อู้อยู่ในน้ำด้วยอ่ะลูก อยู่ในน้ำ อยู่ในน้ำด้วยเห็นเบ้า ต้องให้คุณพ่อมาช่วยนะอุ้ยตกลงไปไม่ได้เลยพี่หยกจับสินะ โอ้ยมันจะกินน้องไตหรือเปล่า อ่ะคุณพ่ออุ้มอุ้มอุ้มพ่ออุ้ม
เฮ้ยยังไม่เอาหรอก ตรงนั้นเป็นอะไร
จระเข้จระเข้ เอ้ย
น้ำตรงนั้นเก็บของ
อะไรครับนี่หัวเหลือง นี่ อุ้ย อุ้ยพี่ตูนเต่าตัวนี้มันมีขดหรือว่ามันเป็นตะไคร่
อย่างชนิดอะไรอะตัวนั้น
อ๋อแล้วมันอยู่ในน้ำตลอดแล้วมันก็เลยเป็นตะไคร่นี่นะเห็นไหมเนี่ยโอ้หนูมันกินผักด้วย พี่เต่ากินผัก อมมมมมมม อร่อยเลย นี่อันนี้เต่าบก อันนี้เต่าบกจะไม่มีน้ำ เต่าบก จะไปดู เจ้าอะไรนะ เจ้าแรด แรด แรดนี่ โอ้โหดูแรดดูผิวหนังมันสิลูก นี่ คุณแม่ว่าแรดนะมันก็เหมือนไดโนเสาร์นะลูก เนี่ย
ไม่ใช่
นี่เขาบอกว่า แรดหนึ่งเดียวในสยามแรดอินเดียด้วย
อะไรมันมี
เนี่ย
รู มันมีรูน้ำตรงนั้น
มันมีรูน้ำตรงนั้นเพราะว่าแรดมันจะไปกินน้ำ ไปแช่น้ำมันร้อนไงลูก ถึงเวลาร้อนก็ไปแช่น้ำอยู่ตรงนั้นเลย นี่เจ้าแรด ดูหนังมันสิหนังมันต้องหนามากแน่ๆเลยอะ
แรกจริงๆได้
ตอนนี้เราจะไปดูสถานีเพนกวิน เพนกวินเพนกวินนะตัวอะไรครับลูก
อะไรเดินไปข้างล่าง
ไตคุณครับ น้องครับตัวอะไรครับ ตัวอะไรเนี่ยเพนอะไรนะ
แพนกิน
เพนกวิน นี่ อยู่ดังนั้น กำลัง เดินตะแตะเจ้าเพนกวิน
เพนกวินน้องอยู่ไหน เพนกวินชื่ออะไร เพนกวินชื่อรูดอฟหรือเปล่า
นี่ ดูสิ เนี่ย เพนกวินนี่ มันว่ายน้ำได้ด้วยนะลูกไปดูอะไรครับ
ดูพี่ช้าง
พี่ช้างอยู่ไหนพี่ช้างอยู่นี่ โอ้โห
แต่ไม่มีของเล่นน้ำด้วยเลย
ไหนครับ
มีน้ำด้วยเลย
ไหน
นู่นเลย
ไหน ของเล่นพี่ช้างหรือเปล่า ของเล่นพี่ช้างหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะพี่ช้างปีนไง
โอ้พี่ช้างปีนเหรอครับ
ครับ
ช้างเอเชียนะ นี่
นี่เป็นของเล่นพี่ช้างปีน ให้ชูพี่ช้างปีน
ช้างเอเชีย
ว้าวว้าว
นี่ช้าง เดี๋ยวน้องไต ทำอะไรครับ
ป้อนอาหาร
จากป้อนอาหารเหรอครับไตรคุณจะให้อาหารพี่ช้างตัวโต โอ้โห น้องรักพี่ช้างเหรอครับ ชอบพี่ช้างเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าตัวใหญ่
เพราะว่าพี่ช้างตัวใหญ่ใช่ไหม โอ้โหนี่พี่ช้างตัวใหญ่จริงๆเอาพี่ช้างกินแครอทออมเอาเก็บไว้อยู่นะยังไม่กินนะอ่ะกินแล้ว มีอะไรอีกอ่ะ กล้วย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  อยากถือเองอยากถือเองให้คุณพ่อจิ้มให้ก่อนให้คุณพ่อจิ้มให้ให้คุณพ่อจิ้มให้ จิ้มจิ้มแบบนั้นโอเคโอ้ไม่ได้ไม่ได้มันเอาโผล่ขึ้นไปเดี๋ยวมันเดี๋ยวแหลมแหลมทิ่มพี่ช้างนะ
เพราะว่า
อ้าว
ถ้าเกิดน้องไตทำเป็นอันนี้นะ น้องไตทำเป็นบาร์บีคิวเหรอครับ น้องไตหั่นครับ กดให้คุณพ่อหน่อย
อ้าว
กดจะมีควันออกมาด้วย
ก็มันพ่นควันนะครับมันพ่นน้ำเนี่ย
เหลือให้พี่ตีนด้วยนะ
อ้าวพี่ตินมา ไหม มาครับ อ้าว
อ๋อช้างทานแครอทหรือวันนี้ไม่ทานกล้วยเหรอ
กินกล้วยก็กินครับกินแครอทกินผลไม้หลายอย่างเลย เอาอ้ำอ้ำเสร็จแล้วอ้าวบ๊ายบายพี่ช้างก่อน
บ๊ายบายกัน
บ๊ายบายพี่ช้างไงบ๊ายบายพี่ช้างไงบ๊ายบายค่ะนี่คือนกฟลามิงโก้นะครับ นี่ นกฟลามิงโก้น้องไก่เข้าไปดูเลยโอ้มันบินไม่ได้เนี่ยขาขึ้นมาแล้วมันยืนขาเดียวได้ด้วยนะเห็นไหมครับ
ไม่ใช่มันนอน
มันยืนขาเดียวบางตัวยืนขาเดียวด้วยนะ ลงสิลูก
มันเป็นนกแต่ว่ามันบินไม่ได้
นี่
ตัวมันหนักขามันยาว
ด้วยกลางปีก
ทำไมมันทำอะไรตัวนั้นอ่ะ
แข
ตัวนั้นทำอะไรอ่ะ
ค่ะ เนี่ยมันนอนลูกมันนอนหลับก็ได้มันยืนหลับก็ได้
ไม่ใช่ ที่มันจบ